โอ้โห แหวนชนะจน2ครับ นะฮะ สวยสดงดงามครับดูฮะ ในกล่องซีลเดิมๆแบบนี้ใครอยากได้สนใจ ทักมาเลยครับเป็นรุ่นสุดท้ายสร้างเพียง59ลังเท่านั้น นะครับรุ่นทั้งเนื้อเงิน เนื้อ 3K เนื้ออาปาก้าเนื้อนวะนะครับมากมายในลังนะครับหน้ากากทองคำ นี่ดูตัวอย่างครับ นี่เป็นเหรียญแจกทานนะฮะ เหรียญเนี่ย นี่เป็นวงแจกทานนะครับ ทุกวงคือสามารถปรับไซส์ได้นะครับใครนิ้วใหญ่นิ้วเล็กเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นะขยายออกได้แล้วก็บีบเข้าได้ นะครับด้านในก็จะเป็นยันพุทธซ้อนสวยๆแบบนี้ นะฮะด้านนอกเนี่ยลงยาทุกวงครับการันตีครับ นี่เป็นตัวอย่างเนื้ออาปาก้านะครับ ขนาด แหวนแจกยังสวยขนาดนี้แล้วรายการลุ้นจะสวยขนาดไหนฝากติดตามชมด้วยครับนะสวัสดีครับ